สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Cookie Run นะคะ วันนี้เราก็จะมาโปรโมทช่อง AUTO5555 TV2 นะคะ ก็เขาก็จะมีโปรโมทช่องรับสปอนเซอร์ แล้วก็ cast เกมนะคะ Minecraft ก็มี <coughs> นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ
ต้องเซ็นอ่ะโอเค มีนี่ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวผมค่อยสอนโหลดเนาะ
ก็โปรโมทก็เป็นอย่างนี้นะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ทุกท่านเลยอันนี้ก็อยู่กับผม AUTO55 TV2 อันนี้ก็จะมาโปรโมทช่อง พีพี
ก็
มอนเตอร์
อย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ดูคลิป ออโต้เป็นคนแรกเลยนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะ